แฟนทีวีและข้าวทิพย์ธิดาดินขอเชิญคุณคุณส่งคลิปร้องเพลง O K บ่อ้ายเข้าประกวด งานนี้ห้ามพลาด เพียงถ่ายคลิปพร้อมร้องเพลง O K บ่อ้ายท่อนที่ว่า
เป็นละแฟนละไผละบอมีละฟ้าละแฟนละไป ผิดไหมถ้าใจคิดต่อ
แล้วส่งคลิปเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ มาที่ จี เอ็ม เอ็ม โก แอท ฮอตเมล ดอท คอม หรือ write เป็น ดี วี ดี ส่งมาที่ตู้ปน ยี่สิบห้า ปนฝ ศรีนครินทรวิโรธแขวงคลองเตยเหนือเขตวัฒนากรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า ธันวาคมนี้ คลิปใดที่มีความเป็นตาฮัก โดนใจกรรมการมากที่สุด รับทุนการศึกษา ห้าพัน บาท รองชนะเลิศรับ สามพัน บาท ติดตามข่าวสารจากรายการแฟนจ๋า หรือโทรสอบถามที่ ศูนย์สอง หกหกเก้า เก้าหนึ่งสามเจ็ด
ส่งกันมาเยอะๆนะคะ โอเคป่ะจ้า